ฟ้า ก็ฟ้าเดียวกัน แต่จันทร์ อยู่ไกลลำเอียง ส่องแสงลงมาเพียงเสี้ยว ฉันคนเดียว ที่มองเมฆบัง ไม่เคยเห็นจันทร์ที่เขาชม ไม่เคยสนใจสักครั้ง ความรัก ที่เฝ้าใฝ่ฝัน คนห่วงใยฉัน ไม่มี ไม่มี ผิดที่ฉัน คือจันทร์ลืมฉันจริงๆ ทิ้ง ใจ ของคนที่มันอ้างว้าง ไม่มีทาง ได้เจอความรักใช่ไหม จันทร์ โปรดตอบฉัน พระจันทร์ สีน้ำเงิน สวัสดีค่ะ เรดาร์โสภิดาค่ะ ชื่อเล่นนะคะ ก็ชื่อเรดาค่ะ โสภิดาวรสิทธิ์เป็นชื่อจริงนะคะ อายุ 22 ปีค่ะ เรียนที่มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ สาขาการโฆษณาและประชาสัมพันธ์ค่ะ คณะนิเทศศาสตร์ค่ะ นิสัยส่วนตัวเป็นคนที่ชอบอะไรที่สบายๆง่ายๆค่ะ ชอบร้องเพลง เป็นชีวิตจิตใจมีความฝันที่อยากจะเป็นนักร้องค่ะ เดิมทีเคยได้มีเวลาที่จะได้เข้าค่ายแล้วก็ออกเทปเป็นนักร้องลูกทุ่งมาแล้วนะคะ แต่เพิ่นเจอปัญหาในช่วงชีวิตตรงนั้นจริงๆค่ะ ก็เลยผกผันไม่ได้เป็นนักร้องลูกทุ่งอย่างที่ฝันไว้นะคะ แต่ใจจริงๆเนี่ยก็อยากเป็นนักร้องค่ะ แต่ก็มีโอกาสได้มาเข้าวงการบันเทิงอีกมุมนึงค่ะ วงการแสดงค่ะ ได้มาเป็นนักแสดงสมทบค่ะ ยังไม่ได้เป็นนักแสดงหลักเต็มบทบาทค่ะ ยังเป็นเอสตาอยู่ แต่ก็มีบทละครบ้าง ได้พูดบทบ้างกับพี่ๆดารารุ่นพี่นะคะ มีส่วนมากจะรับบทเป็นนักข่าวค่ะ แล้วก็จะมี ในเรื่องของละครใหม่ที่ได้รับนะคะ จะเล่นเป็นบัวค่ะ ในเรื่อง นายยิ้มมะยมหวานค่ะ จะเป็นสาวใช้ประจำบ้านของทางพี่จุ๋มอะค่ะ พี่จุ๋มนี่จะเป็นดารารุ่นพี่ คือเป็นบ้านของพระเอกของพี่ก้องนะคะ ช่อง3ค่ะ ฝากไว้ด้วยละกันค่ะเรื่องนี้ แล้วก็จะมี MV ที่ใกล้จะออกนี้จะเป็นของค่ายเพลงที่เรด้ากำลังจะทำเพลงด้วยนะคะ กับค่ายเพลงบวกค่ะ กับเพลง สัญญารักใต้ต้นตาโหนดของพี่ตีนะคะพี่ตีเมืองใต้ค่ะที่ทำเพลงนี้อยู่ สำหรับ การเรียนวิชานี้นะคะคิดว่าเป็นวิชาที่แปลกใหม่ค่ะก็พยายามศึกษาจะทำให้เต็มที่นะคะขอฝากไว้ด้วยละกันนะคะเรดาร์ โสภิดาค่ะ ขอบคุณค่ะ